สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Auto Speed Vibes แหล่งรวมข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้า และรถหรูที่คุณไม่ควรพลาดวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับ byd atto สาม รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถ SUV ไฟฟ้าที่กำลังมาแรงด้วยดีไซน์ ล้ำสมัย เทคโนโลยีสุดล้ำ และสมรรถนะที่ท้าชนกับคู่แข่งระดับโลก ถ้าคุณกำลังมองหารถ อี วี ที่คุ้มค่าฟีเจอร์ครบ และวิ่งได้ไกลรุ่นนี้อาจเป็นตัวเลือกที่ใช่สำหรับคุณ byd atto สาม เป็น SUV ไฟฟ้าขนาดกระทัดรัด ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ ทั้งด้านประสิทธิภาพ เทคโนโลยี และดีไซน์สุดหรูใช้แพลตฟอร์ม e-Platform สามจุดศูนย์ ของ BYD ซึ่งมาพร้อมแบตเตอรี่ล้ำยุค และระบบขับเคลื่อนประสิทธิภาพสูง ทำให้มันเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งในตลาด อี วี ที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ นอกจากระยะทางการขับขี่ที่ยาวนานแล้ว Atto สาม ยังมอบประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับและความสะดวกสบายที่หาได้ยากในรถระดับเดียวกัน ตั้งแต่แรกเห็นคุณจะสัมผัสได้ถึงดีไซน์ภายนอกที่ล้ำอนาคต พร้อมเส้นสายที่เฉียบคม ช่วยเสริมอากาศพลศาสตร์ไฟหน้าเลดดีไซน์โฉบเฉี่ยวที่เชื่อมต่อกับกระจังหน้าดีไซน์พิเศษ ช่วยเพิ่มความสปอร์ตเส้นตัวถังที่ไหลลื่น ช่วยให้รถดูปราดเปรียวหลังคาลอยตัวให้ความรู้สึกหรูหรา และทันสมัยล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วเสริมความโดดเด่นบนท้องถนนด้านท้ายมาพร้อมไฟเลดดีไซน์พิเศษที่เพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถ เมื่อเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะพบกับการออกแบบที่เน้นความล้ำสมัย และเทคโนโลยีขั้นสูงคอนโซลกลางมาพร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วที่สามารถหมุนได้ทั้งแนว ตั้งและแนวนอนระบบอินโฟเทนเมนต์ลื่นไหลรองรับ Apple CarPlay Android Auto ระบบสั่งงานด้วยเสียงและ เอ ไอ อัจฉริยะเบาะนั่งหุ้มหนังวีแกนคุณภาพสูง พร้อมวัสดุสัมผัสนุ่มบนแผงแบบอัดเพิ่มความหรูหราให้กับภายในระบบไฟ Ambient Light ปรับได้ถึง สามสิบเอ็ด สีช่วยสร้างบรรยากาศขณะขับขี่ และยังมีหลังคาพาโนรามิกที่ทำให้ห้องโดยสารโปร่งโล่งยิ่งขึ้น ในด้านความปลอดภัย Atto สาม มาพร้อมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ เอ ดี เอส Advanced Driver Assistance System ซึ่งรวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทาง ระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบฮีทปั๊มอัจฉริยะที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ในสภาพอากาศหนาวเย็นระบบเข้าออกและสตาร์ทรถแบบ keyless แท่นชาร์จไร้สาย และลำโพงระดับพรีเมียมจาก Dirac ก็เป็นอีกจุดเด่นที่เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่ ในส่วนของสมรรถนะ byd atto สาม ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้ากำลัง สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร ทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ กิโลเมตร ชั่วโมงได้ใน เจ็ดจุดสาม วินาทีระบบขับเคลื่อนล้อหน้าให้การตอบสนองที่ลื่นไหล และคละองค์ตัวรถคันนี้ใช้แบตเตอรี่ Blade Battery ของ BYD ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยสูงความจุพลังงานมาก และอายุการใช้งานยาวนานแบตเตอรี่ขนาด หกสิบจุดห้า กิโลวัตต์อ ให้ระยะทางวิ่งสูงสุด ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง หรือราว สองร้อยหกสิบ ไมล์ ซึ่งเหมาะกับทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล การชาร์จไฟก็ทำได้ง่าย และรวดเร็วรองรับ ดี ซี Fast Charging ที่สามารถชาร์จจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ภายใน สี่สิบห้า นาที ส่วนการชาร์จแบบ เอ ซี รองรับกำลังไฟ เจ็ด กิโลวัตต์ ซึ่งสามารถชาร์จเต็มได้ภายในคืนเดียวระบบ Regenerative Braking ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานและยืดระยะทางวิ่งให้ไกลขึ้นระบบกันสะเทือนปรับแต่งมาอย่างดีพร้อมจุดศูนย์ถ่วงต่ำช่วย ให้การขับขี่มั่นคงทั้งในเมืองและทางไกล เมื่อพูดถึงราคา byd Atto สาม วางตัวเป็น SUV ไฟฟ้าพรีเมียมในราคาคุ้มค่าทำให้เข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า ราคาของรุ่นนี้เริ่มต้นที่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน ดอลลาร์หรือราว หนึ่งจุดสี่ ล้านบาท ขึ้นอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยนนอและภาษีนำเข้า ถือเป็นหนึ่งใน SUV ไฟฟ้าที่ให้ความคุ้มค่าสูงสุด ในตลาดนอกจากนี้ยังมาพร้อมการรับประกันแบตเตอรี่ แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร ซึ่งช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ใช้ จุดขายที่สำคัญที่สุดของ Atto สาม คือสมดุล ระหว่างราคาเทคโนโลยี และสมรรถนะ ซึ่งเป็นสิ่งที่หายากในตลาด อี วี ส่วนใหญ่คู่แข่งในระดับเดียวกัน เช่น Tesla Model Y Hyundai Ioniq ห้า และ Volkswagen ไอ ดี สี่ อาจมีราคาสูงกว่าหรือให้ฟีเจอร์ที่แตกต่างกันแต่ Atto สาม กลับสามารถนำเสนอแพ็กเกจที่ลงตัวกว่าในราคาที่จับต้องได้มากกว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับคนที่มองหา SUV ไฟฟ้าที่ครบเครื่องทั้งความล้ำสมัยดีไซน์หรูหรา และขับขี่สนุก แล้วคุณล่ะคิดว่า byd Atto สาม ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถที่เหมาะกับคุณหรือไม่ ถ้าคุณกำลังมองหา อี วี ที่มีดีไซน์สวย สมรรถนะดีเทคโนโลยีครบครัน และราคาไม่แรงรถคันนี้อาจเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ไม่ว่าคุณจะเป็นสายขับขี่ในเมือง หรือชอบเดินทางไกล Atto สาม ก็พร้อมมอบประสบการณ์ที่คุ้มค่า และน่าประทับใจ จบแล้วสำหรับรีวิววันนี้ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามช่อง Auto Speed Vibes เพื่ออัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับรถหรูและรถ อี วี รุ่นใหม่ๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสุดพิเศษจากเราแล้ว เจอกันใหม่ ในวิดีโอหน้า